บาดเลย <laughs> มันสิเขาได้ทอดูดน้ำจะแล้ว เออ
งานนั้นฟ้าหัวกะโหลกมันหลุดด้วย
เข่าบักหลายตัวน้องกันเนาะ
ไปพูดเป็นโลกหมดแล้ว
อ้าวมาเบิ่งสูบน้องน้ำกันพี่น้องครับสูบน้องปลาเปลี่ยนน้ำไหมครับพี่น้อง รวยลายรวยลายรวยลาย โอ้ล่ะปลาดุกปลาดุกปลาดุกเพี่ยน้องนึง ในกำลังเปลี่ยนน้ำเขาไหมพี่น้องครับตัวเนี้ย อ้าวยาวยาวเข้ามาเนี่ย ใต้น้ำให้ปลาครับพี่น้องครับปลาดุกปลาดุกร่วนร่วน โอ้ปาดปาดปาด ปลาดุกจานร้อยพี่น้องเอ๋ย นี่บักไงก็มีบักน้อยก็มีบัดนี่ นี่ทักนี่ มาควนกันอยู่พี่เบิดพี่น้องเอ๋ย รวยลายรวยลายรวยลาย สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับเชฟไม้ครับพี่น้องมานี่มา เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบหนองปลาดุกครับพี่น้องน้ำมันเริ่มสิแหล่ๆแล้วจักน้อยแล้วเริ่มสีเขียวแล้ว น้ำเขียวก็เลยว่าสิพากันทายน้ำไหมพี่น้องครับฝนก็ตก นะครับก็เลยเอาเครื่องสูบน้ำครับปกติสิใส่ใดใส่ใดจุ่มแต่ว่าเมื่อนี้ ใดจุ่มก็สิบ่ทันเพราะฝนตกแห้ง ตกลิ้นอยู่ตลอดครับพี่น้องครับมื่อนี้เบื้องลม ลมก็แห้งเพราะลมครับพี่น้องครับ ฝนก็มาเพราะฝนบัดนี่ กำลังสิต่อเครื่องสูบน้ำ เออลงไปซื้อนั่นล่ะมา
ดึงเครื่องไป ดึงเครื่องไป
เอาเครื่องมาตั้งพี่ นี่พอดีป่ะ
ประมาณนั้นล่ะ
อ่ะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เราก็สิต่อเครื่องสูบน้ำกับสูบบอกเลย ให้มันทางลงหมดเลยเนาะ ซื้อบ่เอามันจะซื้อ สูบน้องปลาดุกครับพี่น้องครับฝนมาอีกแล้ว สูบออกให้มันเปลี่ยนน้ำใหม่เพราะช่วงนี้ฝนกำลังเล็ง
สบายครับมีเสียงหน่อยพอดีเลย
เสียงหน้าหน่อยครับพี่น้องนะครับ อาทิตย์กว่าๆแล้วครับเพราะท่านได้เปลี่ยนน้ำอยู่นี่ มีน้ำมันบ่ละเอา
นี่บ่
ว้าน้ำมันบ่หลายไปเอามาอยู่ในขวดอยู่นี่ ขวดสองขวดพอดี ติดเครื่องสูบน้ำเกินแล้วก็ไปเอาน้ำมันซะเลยเฮา
เอาอยู่ไหน
เต้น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 เลย น้ำบ่หลายดอกพี่น้องนะครับแต่ว่าฝนตีเลงพะโล ใส่การบ่จมจมบ่น่ะ
ยัง
หัวมัน
ผมอยู่ดอก
นี่ครับพี่น้องน้ำเขียวบ่แล้ว แต่โดนแล้วครับพี่น้องครับอาทิตย์กว่าแล้วบ่ทันได้เปลี่ยนน้ำจักเทื่อ นะครับ กำลังสิทายน้ำใหม่ เพราะว่าฝนก็มาซะเหลือเกินฝนก็ดีพี่น้องเอ้ยใครอยู่ดอกมีเถียงหน่อย นะครับ โอ้
ต้องความพันษา
ตกใส่มือเขาพรรษาพอดีพี่น้องเอ้ย นี่ครับบรรยากาศ เถียงนาน้อย พอดีมีเถียงในลบฝนพร้อมพี่น้องเอ้ยนะครับขันบ่สลายโอ้ยเรียบร้อย นะครับ ติดเครื่องขึ้นกระเทือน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 ซะแล้วบัดนี้ มาสูบหนองปลาแล้วกันครับเอาเรียบร้อยเนาะได้กรอกน้ำบ่นี่
บอกแล้วเนาะ
ห่วย
ของน้ำก่อน
ต้องกรอกน้ำใส่หูนี่น้ำมันจังสิขึ้นพี่น้องเอ๋ย ตูดอีกจักหน่อยนะติ เอานี่ มันใส่กองใต้บนบึ้มรถ โอ้น้ำจนเขียวบ่เนาะ
เราอยู่
กรอกรถสั่น
แล้ว
สายยางโอ้ฝนมาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ฝนมาแห้งแล้วฝนมาแห้งแล้ว สิได้ถ่ายน้ำไม่อันดำไปแล้วครับพี่น้องน้ำเขียวแล้ว ฝนก็เล่งมาแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีละเปลี่ยนน้ำไม่ให้ได้น้ำฝนลงมาน้ำพอดีพี่น้องนี่ พายุเขาเนาะย่ามนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ้านใดเมืองใดก็เขาเบิด มา นี่ ให้มันเต็มกระบอกเลย พอพอฮอดแล้ว อันนี้เป็นน้ำอ้อยมันพี่น้องเอ๋ย เต็มแล้วไหมเต็มแล้วปิดปิด เต็มแล้วเต็มแล้วปิดเลย ใส่ละฝาเพิ่นดิ ฝาดิ อ้าวดึงมังดูบ่เนี่ยแท่นแท่นมังดูขึ้นบ่ ติดเครื่องสูบน้ำ โอ้ยฝนดีครับพี่น้องครับฝนดีมือเข้าพรรษา นี่ ขึ้นบ่ มายัง อ้าวมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อู้น้ำจนเขียว น้ำจนเขียวอึมลืม พอได้ละเจ้าจะได้หดผักน้ำ จะได้หดต้นไม้น้ำว่ามันไหลไปพุ่นละพี่น้อง โอ้น้ำจนเขียว
รถไหนมันปิวอยู่
มันคือควายแท้
ปิวมันปิว ล่มเขา
ฟิวใส่ละ ขัดบ่แน่นเนาะจ๊ะ น้ำคือออกควายแท้ แล้วก็มันก็ฟุ้งจากๆน้ำเขาบ่ท่าน
เป็นน้ำผาแยงห่อละ
ผ่าแยงห่อหนามัน
แยกฟ้าเขา
ผ่าแยงห่อหัวกะโหลกมันน้ำเลยบ่ไหล ฮะเดี๋ยวถ่ายเบิ้งน้ำกันพี่น้องครับบาดนี้ ถ่ายเบิ้งบาดมันบกพุ่นละพี่น้องครับว่าปลาสิหลายปันไหนนะครับพี่น้องเดี๋ยวมารุ้นด้วยกันมาลุ้นด้วยกันนะครับสูบน้ำก่อน แหมออกเต็มขนาดพี่น้องครับน้ำเขียวลืมๆเลยครับ ถ้าเบิ้งบาดมันบกจังสิเบิ้งปลาน้ำกันสิหน่อยสิหลายปันไหน โตใหญ่ปันไหนแล้วนะครับ
ประมาณสักสามสิบนาที
ประมาณสามสิบนาทีก็น่าจะหมด เพราะหนองมันเล็กๆเอง สูบข้าวเดียวกับบกยาวๆแล้วพี่น้องบ่คือใดครับกันใดในโอ้ใส่เวลาโดน ฮะ
มาโน่นนะมันลงมาค่าเดียวเลย
ข้าวเดียวแล้วนั่น ครับ อ่ะอีกจะน้อยกับบกพี่น้อง อุ้ยน้ำมรกต ฝนกับบ่เศร้าครับพี่น้องย่อยปอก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 อยู่ฝนก็ดี เอาละครับพี่น้องครับมามุมนี้ครับบัดนี้ เบิ้งหมอกหอยเชอรี่ครับพี่น้องน้ำบกแล้ว หมอกหอยเชอรี่หามองไปเลยพี่น้อง โอ้หนาวหนาวฝน ไปแล้วครับหอยเชอรี่จะลอยลงไปแล้ว นี่มีแต่หน่วยงามๆพี่น้องเอ้ยน้ำกระบกแล้วบัดนี้ น้ำยุบลงไปข้าวเดียวครับพี่น้อง เครื่องสูบน้ำ คักก็ไดบัดเนี่ยบึ้มๆเลยพี่น้องเอ้ย ครับ น้ำเต็มเลยว่าหันฝนตกพี่น้อง นี่ ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเห็นโต๊ะป้าแล้ว หอยเชอรี่กำลังแตกสวดๆพี่น้องเอ้ย เอ อย่างน้ำขอบได้แล้วครับบางหันว่าท่านใดอยู่ อุ้ยบอกหอยขึ้นมาเติ้งพี่ เชฟไม่เอ้ย หอยเชอรี่เพียบเลย ถ้าเปียกน้ำใส่บัดเนี่ย ไข่หอยเชอรี่เต็มหนองเลยพี่น้องเอ๋ย ฝนก็ตกลิ้นยิ้มยี่ยิ้มยี่อยู่ โอ้โบกแล้วพี่น้องมาเลย พ่อจะหนวดมาแล้วพ่อจะหนวด มันอันมันอันหูกะโหลก ใบตองอันหูกะโหลก พูดน่ะ น้ำจนบ่จะขึ้น ปลาบ่ตอดขาเจ้าตี <laughs>
จุบจับจุบจับ
จุบจับจุบจับอยู่ น้ำสิเบิดแล้วดิ
หอยเห็นว่าบอกหอย
บอกหอยเขาไปอ้วนเงื่อน นี่เริ่มปลาแล้วครับเริ่มมาแล้ว โอ้เธอบอกหอย เออแตก
หอยกับไปอุดบ่
เออหอยไปอุดเพิ่นน่ะ ปลาตอดขาสนั่นแล้วว่าสัน น้ำสิเบิดแล้วบัดนี้
ตัวเหลือง
เปลี่ยนน้ำใหม่ก็สิขาวจนพ้นแล้วบัดนี้ ห้วยแดดจะออกเด้ สูบน้ำบกแล้วสิแดดออกยังให้ฝนมาใส่ซะนี่เดี๋ยวนี้ มาพี่น้องมาหาปลาน้ำกันมาเนี่ยน้ำบกแล้ว <laughs>
ง่ายเติบอยู่
หาปลาน้องหาปลาน้อง หากินตีนบ้านตีนเฮือนนี่แหละเฮาเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ล่ะพูดล่ะ น้ำขาดว่างนะเพิ่นแล่นล่ะ โพ่น โอ้ฝนกับพ่อฝน
เฮ็ดซอยได้ไหม
เออ มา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 เฮือน้องเลยเร็ว
เฮ็ดซอยแน่มัน
โอ้โอ้ขึ้นมาแต่ใส่เดี๋ยวเพิ่นนี่บืนนี้น้ำโอ้
ยังก็ทะลุ ตับแตกครับพี่ เอาไปนี่ ไปสอง
บืนหาน้ำสนั่น เอ้าเอ้าขึ้นมาแล้ว เอ้าบอกได้น้อยนี่เอ้าไปว่าได้ซ้ำ
เฮ็ดเฮ็ดกระส้นเฮ็ดขายคือกันแล้ว
อย่ามาขายเห็ดเตียบักนก มาขายเห็ด
เฮ็ดยัง
โอ้เห็ดหลายกันดอก โอ้เห็ดสูแนวเห็ดสูแนว อ่ะ แล้วทายน้ำปลาก่อนเนี่ย
ดันไปตอง โอ้ยเอาอันนี้มาบังไว้แต่ที่แรกกันแล้ว
อันนั้นตะเคียงนี่บ่ ตะกี้ขันบางบ่ทันได้เด้ขันบางตะกี้มันนั่นน้ำมันท่วมเด้ ทายออกร้อนๆ ให้น้ำมันสะอาดไปเลยบัดนี้ รอน้ำฝน รอน้ำใหม่มา เนี่ย
ชอบหอย ตะเลงก็ไม่
เป็นไอ้น้องนี่ โอ้ เอา มาแล้วขึ้นมาแล้วไปไปลงไป พี่มากวนกันอยู่น้องพี่เบิด พูดน่ะ
พอลงนี่นะไปพรเครื่องนะ
เฮ้อเฮ้อ
นี่พอดสิ โอ้ยมันสิพรมันไปพรลง พรเครื่องลง
โอ้หอยเน่าตัวใหม่นั่นแสดงว่ามันไข่แล้วมันเน่าได้นี่เนาะ เก็บออกน้ำเนี่ย
ตายแล้วมันมันไม่กี่ดิน
บอกมันไข่แล้วมันสิตายได้บอกหอยเชอรี่นี่ เปิดน้ำมาบัดนี้
มันไม่
นกนกนกเปิดน้ำสายยางไงนะ เปิดน้ำก๊อกนะนก
เด้ปลาสัน
โอ้ย โอ้ตัวใหญ่ก็มีแล้ว
โอ้ยหอยตายบักหลายเนาะ
โอ้ยตายตัวมันไข่แล้วแม่เก็บออกเก็บออก
พอนะมีน้ำเก่ามันเลยแม่
โอ้ยมันนั่นน่ะ ฮะมันอันเขียวไว้ มาใส่กันมันซ่าเอาออกเบิดเลย
นั่นเดี๋ยวอันนั้นมาแล้ว
มึงเปิดมายัง
เปิดรถ
มึงเปิด
เปิดรถเปิดรถ ล่าง
ทายน้ำไหมตัว บ่มีน้ำเลยเด้ลุง น้ำเบิดแล้ว
เบ็ดกบอยู่น่ะ แกะมึงบ่ มึงบ่ไปใส่เบ็ดกบ
ไม่น้ำบ่ขึ้นแล้วไม่นะ
ที่ได้ซ่าเอาเนี่ย
ไปไปใส่
เบ็ดแล้วเบ็ดกำลังแล้ว
เอาบอกหอยออกแน่บอกหอยเน่า
ไปใส่กันเบ็ดกูถือเบ็ดอยู่
สามสี่หน่วยมัน
เบ็ด
อ้าว โอ้ยบักนี่ไหม
มันดัก
บักนี่คือใหญ่กว่าหมู่แต่บักนี่
หน่อยนะ
เรียบแล้ว
เอาจวดจวดพี่น้องจวดจวดท้ายน้ำปลาครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยมานี่เพี่ยมากองกันจะบีเบิดแล้ว
น้ำมันขึ้นสมนุกรับเลยรับเลย
ดับเลยดับเลย เอาเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ถ่ายน้ำปลาใหม่วันนี้